ค่ะสำหรับใครที่หา Revo 4 ประตูงวดเบาๆนะคะ วันนี้วายจัดให้ลูกค้าขา Revo 2.4 J Z Edition ปี 20 คันนี้ 4 ประตูลูกค้าขายเพียงแค่ 439,000 เท่านั้น งวดตลอดสัญญาเบาๆอยู่ที่ 7,400 บาท ลูกค้าได้แบรนด์หลักไปใช้นะคะ รถปีใหม่นะคะ คันนี้ไมล์กลางๆนะคะ มาอยู่ประมาณ 80,000 นะคะ คันนี้เนาะลูกค้า ตัวรถสีดำหน้าหล่อๆแบบนี้นะคะ หน้าเป็นลายตารางรังผึ้งตาไฟใสๆนะคะ ลูกค้า พูดถึงข้อดีของคันนี้ลูกค้าจ๋าแบรนด์หลักราคาไม่ตกระบบ safety ดีเยี่ยม ด้านหน้านะคะ เป็นระบบเบรก ABS ด้านหลังนะคะด้านคนขับตรงฝั่งที่นั่งอ่ะมี Airbag Safety ทั้ง 3 ลูกพี่จ๋านะ อ่ะเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันเลยนะคะ น็อตเดิมๆนะคะ ระบบเบรก ABS นะจ๊ะพี่ คันนี้เครื่องยนต์ 2.4 นะคะ แบตเตอรี่เก่าเปลี่ยนให้มอกแผ่นเพจอยู่ครบนะคะ คันนี้เนาะ มา คันนี้เจ้าของเดิมใส่มานะคะ แม็ก1ชุดนะคะ หล่อๆแบบนี้นะคะ ซีรีส์ยางลูกค้าขาสามารถดูได้ตามนี้เลยนะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้แม็กใหม่ยางใหม่นะคะ ก็หลังไมค์เข้ามาคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวไว้ดูแลให้ กระจกข้างโครเมียมมีไฟเลี้ยวมือจับโครเมียมนะคะ คิ้วกันสาดครบทุกสี่มุมเลย คันนี้เป็นกุญแจรีโมทนะลูกค้าจ๋าไว้ขออนุญาตสตาร์ท ไมล์84,000ไมล์แท้ไม่มีกอรับประกันลูกค้าเช็คศูนย์ได้ ฟังก์ชันวิทยุเชื่อมต่อบลูทูธได้ เกียร์ธรรมดา 6 สปีด โหมด Eco Power นะคะเบาะผ้ารอบคันนะคะ ระบบไฟฟ้า body roll สวยๆ จ้า นะคะ ด้านหลังกว้างๆ นะพี่จ๋า สามารถดึงลงมาพักแขนได้ด้วยนะคะ นี่นะ บางเดิมทั้งคันนะคะ แม็กไลเนอร์มีร่องรอยการใช้งานบ้างนะลูกค้าเดี๋ยวไว้ให้ช่างนะคะ เก็บงานเก็บรายละเอียดให้หมดเลยนะคะ ก็สำหรับใครนะคะ หากระบะสายใช้งานสายครอบครัวอยากได้แบรนด์หลักงวดเบาๆนะคะไว้แนะนำ Revo 2.4J คันนี้เลยนะคะ เบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดด้านล่างทักมาโทรมาได้เลยจ้า